สวัสดีครับและนี่ก็คือ Kids พิทักษ์โลกครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปพบกับเรื่องราวของปลาฉลามครับที่ผ่านมานะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับปลาฉลามเนี่ยถูกจับมากมายเลยครับจนกระทั่งมีการออกมารณรงค์นะครับให้หยุดจับฉลามและหยุดบริโภคหูฉลามนั่นเองครับ
ดร.นิค ดัลวี และประธานร่วมของกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านฉลามของ IUCN อธิบายการวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร eLife ปี 2014 ว่า ฉลามกำลังเผชิญความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ที่เพิ่มขึ้น ฉลามหลายร้อยล้านตัวถูกฆ่าทุกปี ลิลินใช้เวลาเกือบ2 ปีในการศึกษาฉลามครีบดำ และหลายครั้งที่ดำน้ำ เธอไม่พบพวกมันเลย ในที่สุด เธอก็พบพวกมันตามที่ตั้งใจ จึงอยากสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของพวกมันในระบบนิเวศ และรณรงค์ให้หยุดบริโภคซุปหูฉลาม
นี่นะครับก็คือผลงานของน้องลิลินนั่นเองครับสวัสดีครับน้องลิลินครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
หนูชื่อเด็กหญิงลิลินกาญจนพาสค่ะ ตอนนี้เรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนบางกอกพัฒนาค่ะ
อืมครับ
อยู่ม.1 อายุ 13 ขวบค่ะ
เมื่อกี้นี้ที่พวกเราทุกคนได้เห็นภาพกันไปอยากให้น้องลิลินเล่าให้ฟังหน่อย อะไรยังไงครับถึงได้มาสนใจฉลาม
ก็คือปี 2022 ตอนนั้นหนูอยู่ป.4 เนาะค่ะครูกฎเขาก็ชวนมาทำดร.ลงกตชูแก้วเนาะเขาก็ชวนมาทำภาพยนตร์ใช่ไหมคะ แต่ก็อ่าน paper ทำ research ไปมา แล้วก็หนูก็ ชอบอะค่ะ ติดใจค่ะ
แล้วก่อนหน้าที่เราตัดสินใจจะมาทำเรื่องปลาฉลามครีบดำเนี่ยครับเราเคยเจอปลาฉลามมาก่อนไหมเวลาไปดำน้ำ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยแต่ว่าเราดำน้ำมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เขาอยู่ในความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์แล้วก็
อืม
number ของฉลามอะตอนนี้มันก็ decrease ลงมาแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าแบบ เหมือนที่พูดใน intro เลยค่ะ เพราะว่ามีคนมาล่าสัตว์เพื่อมากินหูฉลามกับแบบ overfishing จับแบบ accident ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะครับแต่ปลาฉลามครีบดำเนี่ยความจริงเราสามารถพบได้ทั่วไปเลยโดยเฉพาะในเขตของประเทศไทย ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขา
เจอได้ทั่วโลกเลยค่ะ
ครับ เจอได้ทั่วโลกเลยนะแหล่งอยู่อาศัยของเขาเป็นยังไงครับ
ก็จะอยู่แนวปะการังตื้นๆค่ะ แต่หนูก็เคยเจอลึกค่ะ
ครั้งแรกสุดที่เราเจออันนี้คือเราวางแผนที่จะไปเตรียมถ่ายภาพยนตร์แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
และเราไปลุยเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ตอนนั้น
ปี 2022 หนูไปดำน้ำใช่ไหมคะ แต่หนูไม่เจอเลยค่ะสักตัว
อื
ทั้งปีนั้นไม่เจอเลยค่ะ
ม อ่าฮะ
แล้วก็ fast forward มาปี 2023 ปลายๆก็ได้เจอกับกลางปีน่าจะได้เจอประมาณ 2-3 ตัวค่ะ
เขามาโชว์ตัวให้เราว่าเนี่ยมาแล้วนะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ก็ดีใจมากค่ะที่ได้เจออะเพราะว่าเราหามานานมากอะแล้วกว่าเราจะเจอเราก็ดีใจมากค่ะ
อ่าฮะตัวใหญ่ไหมครับที่เจอ
ก็ตัวประมาณหนูค่ะ
โอ
ตอนนั้นหนู 140กว่าเซนนะคะตอนนั้นอะ
้ อ่า
ก็ประมาณเมตรกว่าๆอู้
พี่เคยเจอครั้งหนึ่ง เจอตอนกลางคืนเราก็ว่ายน้ำไปเรื่อยๆก็ยังไม่เจออะไรจนกระทั่งเหมือนแบบมี instructor คนหนึ่งแบบส่องไฟไปแบบตรงแบบปลายปะการังพี่ก็แบบหันไปดูฟลุปเห็นฉลามมันแบบฟลุป ว่ายหนีไปเลยว่ายหนีไปเลยตอนนั้นเราเริ่มตื่นเต้นแบบเฮ้ยดีใจแบบได้เห็นแต่ก็ยังไม่ได้เห็นเต็มๆอะครับก็เลยเหมือนแบบพยายามที่จะหาดูต่อสักพักหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดคือตอนนั้นพี่อยู่กับเพื่อนอีกสองสามคนได้อยู่แบบ กลางน้ำตอนกลางคืนนะมืดสนิทเลยลอยตัวอยู่ในน้ำถือไฟอยู่เพราะว่าคนอื่นเขาก็กระจายไปอยู่ที่อื่นๆกันละ ส่องไฟไปมาปุ๊บหันไป เจอเขาอยู่ประมาณแบบตรงเนี้ย แต่ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะคือเขาว่ายพุ่งตรงมาหากลุ่มพวกพี่สักพักเข้ามาใกล้ขึ้นอยู่ห่างออกไปประมาณ5-6 เมตรใจพี่เริ่มไม่ดีแล้วใจพี่แบบ ยังไงดีเอามือแบบปิดไฟฉายแล้วเพราะว่าแบบไม่อยากให้เขาแบบพุ่งตรงมาหาไฟอะครับ เพื่อนยังตื่นเต้นอยู่เพื่อนยังส่องยังดูอยู่ แล้วสักพักหนึ่งเขาเข้ามาใกล้มากครับเข้ามาใกล้จนแบบประมาณแบบอีกนิดนึงก็จะเอื้อมแตะถึงอ่ะ โอ้โหใจพี่คือตอนนั้นคือหลอนมากหันไปมองหน้าเพื่อนเพื่อนก็คือหลอ้นแล้วเพื่อนคือแบบไม่ตื่นเต้นไม่อะไรแล้วแล้วโชคดีเขาก็ฟุบ
โอ
ไปอีกทางหนึ่งแบบน่ากลัวมากตอนนั้น
ค่ะ ก็เป็น อันเนี้ยมันก็เป็นสปีชีส์ของเขาเขาแบบ they're like known to be like curious เนาะเขาก็จะชอบมาเข้ามาหาที่หนูรู้นะคะ
อื ม ครับ
ยังไม่เคยมีกัดยังไม่มีอะไรค่ะ
อย่างที่น้องลิลินบอกนะว่าเขาเป็นสายพันธุ์ที่มีความแบบขี้สงสัยชอบค้นหาอะไรพวกนี้เขาก็เลยเข้ามาดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็มีกลุ่มคนบางกลุ่มที่ตัดสินใจที่จะแบบทำจับเขามาเพื่อบริโภคเพื่อมาเป็นอาหาร น่าเศร้ามากครับแต่ว่าแน่นอนว่าเรื่องพวกนี้ทุกๆวันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอย่างน้องลิลินที่ออกมารณรงค์ทำสื่อทำหนังออกมาเพื่อถ่ายทอดให้คนได้เห็นคนก็จะให้ความสนใจมากขึ้นแล้วก็หันมาอนุรักษ์เขามากขึ้นพอสำคัญเลยของภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องการจะสื่ออะไรออกมาครับ
อยากให้คนรู้ว่าแบบ เฮ้ยมันยังมี hope อยู่นะคะที่เราจะเปลี่ยนแปลงแบบวิธีที่เราใช้ชีวิตให้มันดีขึ้นให้แบบ เราอนุรักษ์ฉลามอนุรักษ์สัตว์ให้มันมากขึ้นค่ะไม่ใช่แค่ฉลามค่ะเอาสัตว์อื่นๆด้วยค่ะต้องอนุรักษ์ให้มันมีเหลืออยู่
อืม
ในทะเลใช่ไหมลูกๆหลานๆใช่ไหมหนูโตขึ้นหนูก็น่าจะมีหลานเนาะเขาก็จะโตเติบโตด้วยโลกที่แบบมีปะการังมีอะไรแล้วเขาก็จะไม่ต้องดูจากรูปว่าแล้วก็งงว่าเฮ้ยโลกเคยเป็นแบบนี้นี่แต่ตอนนี้ทำไมมันไม่เป็นแบบนี้แล้ว
อืม อืมก็คือเป็นความกังวลว่าแบบ คนรุ่นรุ่นต่อๆไปจากเราเนี่ย ไม่อยากให้เขาแค่เห็นภาพของโลกใบนี้ว่าแบบเฮ้ยในอดีตเคยเป็นแบบนี้แต่อยากให้สิ่งที่มีในปัจจุบันเนี่ยอยู่ยาวจนกระทั่งเขาได้มาสัมผัสเขาได้มาexplore เองมาเจอด้วยตัวเองก็คือแบบเป็นการอนุรักษ์ทุกสิ่งเลย อย่างที่น้องลิลินบอกไม่ว่าจะเป็นปลาฉลามหรือว่าเป็นสัตว์ตัวเล็กๆสัตว์ตัวอื่นๆหรือว่าเป็นธรรมชาติก็ตามทีนี้ step ในการที่เราจะเริ่มในการอนุรักษ์เนี่ยครับคือแน่นอนว่าเราเริ่มแล้วเราทำภาพยนตร์เราเป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเขาภาพยนตร์ของเราเนี่ยได้สร้างความคิดได้สร้างความตระหนักให้กับผู้คนมากมายคนที่อยู่บริเวณพื้นที่ที่มีส่วนร่วมเนี่ยมีแนวทางยังไงบ้างครับ
ค่ะก็คิดว่าทุกคนควรจะแบบ mindful มากขึ้นว่าทำยังไงก็เหมือนเป็น reduce carbon footprint คำนี้ก็น่าจะเคยได้ยินแล้วนะคะ
ครับ
ก็ให้แบบเรียกว่าอะไร ปิดไฟออกนอกบ้านไม่ต้องเปิดแอร์ทิ้งไว้ทั้งวัน แล้วก็ตอนแบบซื้อของซื้ออะไรก็ให้แบบ คิดหน่อยคิดก่อนค่ะว่าจะซื้ออะไรจะใช้จริงไหมจะใช้มากกว่าครั้งหนึ่งไหม
มันจะกลายเป็น waste หรือเปล่าอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะเพราะทุกๆอย่างที่เราไม่ได้ใช้ก็จะกลายเป็นขยะ
คือกองขยะจะเกิดขึ้นได้ก็คือเกิดจากพวกเรามนุษย์เนี่ยแหละครับที่เราเหมือนแบบทิ้งของต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นของที่แบบเราไปซื้อมาใช้ได้ครั้งเดียวเราทิ้งละมันก็เป็นการสร้างคาร์บอนสร้างคาร์บอนทำให้แรงงานต่างๆต้องแบบทำงานมากขึ้นทุกอย่างมันเป็นมูลค่าทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดเพราะฉะนั้น ข้อคิดที่น้องลิลินให้อะพี่ว่าดีมากเรื่องการลดแบบพวก carbon footprint ต่างๆเป็นสิ่งที่สำคัญมากและความจริงก็เป็นสิ่งที่ทางภาครัฐก็รณรงค์ให้ทุกๆคนช่วยกันทำถ้าเราช่วยกันถ้าเราเริ่มเปลี่ยนเริ่มจากง่ายๆก่อนเลยแยกขยะใช่ไหมครับแยกขยะก็เป็นการลดงานของผู้ที่มาเก็บขยะไปต่ออ่ะมีประเด็นหนึ่งที่พี่ได้ยินบ่อยมากเลยนะ แบบเคยพูดคุยกับผู้คนเขาถามว่าแยกทำไมสุดท้ายรถขยะที่มารับเนี่ยก็เป็นคันเดิม บางทีเราอยู่หมู่บ้านอยู่คอนโดเนี่ยขยะมันจะมี3สี
ค่ะ
ก็เป็นรถขยะที่มาก็เป็นคันเดียวเขาก็เทรวมกันเข้าไป พี่ตอนที่พี่ได้ยินเรื่องนี้มาตอนแรกอ่ะพี่ก็เลยไปคุยกับ ฝ่ายหน่วยงานที่เขามีความรับผิดชอบได้เนี่ยเพราะพี่ก็สงสัยว่าเออมารณรงค์ให้เราแยกขยะแต่สุดท้ายคุณก็ขึ้นรถคันเดิมความจริงไม่ใช่นะครับเขาขึ้นรถคันเดิมอ่ะใช่แต่ว่าในรถเนี่ยเขามีโซนของเขา เราแยกพวกขวดพลาสติกขวดพลาสติกเขาไม่เอาไปปนตรงกลางแล้วเราแยกพวกขยะเปียกขยะเปียกเขาก็ไม่ไปปนกับพวกขยะแห้งหรือว่าพวกเศษกระป๋องพวกอะไรพวกนี้คือเขามีขั้นตอนมีระบบหมดถ้าเราไม่แยกขยะเนี่ยทุกอย่างมันไปปนกันมันทำให้โรงรีไซเคิลเนี่ยเขาทำงานไม่ได้ขยะมันก็จะถูกไปกองอยู่ที่เดียวครับเพราะว่าขยะพวกนี้ก็ต้องใช้เงินในการมาคัดแยกมันเพิ่มขึ้นอีกวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องลิลินมากๆเลยนะครับสำหรับภาพยนตร์ที่แบบสุดว้าวแล้วก็ข้อคิดดีๆนี้ครับขอบคุณมากเลยครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ